สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ จะพาแม่น้องแว็กพี่น้องเอ้ยไป ไปคลินิกหรือว่าไปโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปตรวจสุขภาพพี่น้องแต่ยัง
ก็ว่า ไปตรวจ
ยังบ่แน่ใจว่าสิไปคลินิกก่อนหรือว่าไปห้องอาก่อนเพราะว่าเพราะว่าอ่าวแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนก็ได้
อ่าวแล้วก็สิไปเอาอันที่นอน ที่นอนในห้องน้องน้องมาอันให้อันแม่ลูกอ่อนพี่น้องเพราะว่า
เล่าอาการดู
ใช่ คือแบบไปทำงานแล้วมันแบบมันมันมันปวดหลังอ่ะอืมเราก็ต้องแบบไปทุกมื้อคือแม่นบักดาก็ไปแบบ แบบคล้ายๆแบบเอาใจแข็งไว้พี่เนาะแบบทำงานแต่ที่จริงก็มันก็มันก็ปวดมันก็ อันนี้อยู่หลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วแหละก็เลยตัดสินใจว่าอาทิตย์นี้ก็เลยว่าสิไปตรวจเบิ่ง จั่งใดก็ส่งกำลังใจมาให้น้องเวกด้าแม่น้องเวกด้าแหน่เด้อว่าบ่เป็นหยังเนาะเนาะพี่น้องเนาะ มันแค่ปวดมันแค่ปวดหลังยืนโดนๆแล้วมันสิปวดหลังพี่น้อง แต่ก็ตื่นเต้นอยู่ คิดไปหลายอันหลายแนว เสียงรถเนาะ บ่ค่อยได้ยินปานใด
แจ้งรถมาแล้วปะ
ไปยืมรถเถ้าแก่พี่น้องไป
เปิดแคปเอา
นี่ไปเบิ่งคลินิกนี่บ่
สบายดี อันปวดหลัง
เลยเลยไฟแดงใต้สะพานสะพานแขนเลยนะ
เวลายืนทำงานแหละแบบปวดหลังอะนะแก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเนาะ
อืม หาแน่ รบกวนนิดนึง
สิไปหา สิไปหาผู้ใดน่ะนะ
จะไปเอาที่นอนก็เลยพาพี่นั่งไปอันคลินิก
คลินิกไปกวดเบิ่งปวดหลังเวลาเฮ็ดทำงานยืนโดนๆก็ปวดหลังปวดเอว
เป็นอะไรคนหน่อยอ่ะเศร้า
หลายอาทิตย์ละ
กินกระท่อมเข้าไปเลย
ย่างเป็นไข่
ฮะ
ยังหาย
โอ้
หายได้กินกระท่อม
ปวดขึ้น
ไว้กินกระท่อมมันยังปวดหลังเลย
แม่แว็กย่านได้เป็นนิ่วไหหลังพี่น้องเพิ่นเพิ่นคิดไปเองนะพี่น้องเลยสิไปตรวจให้
ว่า ยอดวันเกิด
แม่น
ให้ความมั่นใจพี่น้อง
ยอดวันเกิด
แบบ
เราก็เกิดแบบ
ก็บ่กันบ่ค่อยสบายใจพี่น้องก็เลยแบบเออแนวใดก็แนวแบบคิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะพี่น้องแบบ
นอนเกิดไผ ไม่ได้เป่าเค้กด้วย
แบบมันเราทำงานมาเนาะเราทำงานแบบมันอืมคันเราบ่ไปเฮ็ดก็เราก็บ่มีเงินนั่น
เป่าเค้กกับเค้กจุ่มน้ำเลย อัน กูกินเค้กเป็นไข่กินของหวาน
ส่งลูกชายพี่น้องแม่น้องดาก็ต้องแบบเออแนวใดก็ไปเฮ็ดน่ะนะ
กิน กินด้วย กินนิดนึง
แล้วก็หลายอาทิตย์แล้วแหละเจ็บก็จั่งได้ตัดสินใจว่าเออไปไปกวดแนวใดก็แนวว่านั้นนะพี่น้อง
ไปเอาที่นอนของใคร
จั่งใดก็
นอน
ขอกำลังใจทุกคนนำเด้อส่งกำลังใจให้น้องเบลล่าพร้อม
เจ้าที่มายังบ่หาห้องทำเด้
บ่เป็นหยังใดบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องมีแต่ให้กำลังใจ
ก็
ห้องมันบ่มีทำนี่
ตัวเอง
ก็เจ็บ
สู้สู้
ก็เจ็บเพิ่นเจ็บมาหลายปีพี่น้องสองสามปีแล้วอาการ
สู้อยู่แล้ว โอ้ย
ยินบ่เฮ้ย
อืมหลายอาทิตย์พวกหลายหลายปีนี่คือข้อมือ
บ่ บ่
ยินแต่ยังบ่ได้ยินกูก็มี
อืม
นั่นแหละหาก่อน
ก็ศูนย์รวมแหละจุนเจ้า
หาก็มานอน
ทำงานได้พอได้เงินเก็บเนี่ยก็ไปหาหมอพี่น้องพอได้เงินแล้วก็ไปพี่น้อง
มืดก่อนนี่แหละ
เด้อพี่น้องเอ้ย
จอดรอนี่ก็ได้
ไหนบ่จอดไหนเนาะ
มันทางโค้งเดี๋ยวเจ้าแป้น่ะเด้อไปถอดไปจอดอยู่วัด ถ่ายอยู่วัดไผ่นี่ เออไปจอดถ่ายอยู่วัดไผ่ก็ได้
ถอยหลังก็ได้พี่
Thank you thank you ตื่นเต้นพี่เนาะไปะ
โอ้หมอปาสิมาออกรถแต่ตื่นเต้น
อ๋อแบบ มันความรู้สึกอะเข้าใจว่า แบบความรู้สึกของแบบเนาะเฮาบ่สบายแล้วเฮามากวดเฮาก็ต้องแบบตื่นเต้นน่ะ
ข่อยนั่นย้านนะข่อยคันมาตรวจ
เอากับทางนี้ก็ย้านแบบตื่นเต้นนั่นแหละ
ย้านเข็ม
เดี๋ยวรถรถ แทนที่เจ้าสิ แล้วห้าร้อยแปดสิบ
ในถุง ไปไปห้อง ไปห้องน้องสาวไปพี่น้อย ไปหาหลานชายพาแม่น้องแว็ก
มาแล้ว
ไปเล่าอาการอยู่ห้องน้องพุ่นพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ดี น้องสาวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ มาแวะเอาที่นอนไปให้แม่ลูกอ่อนพี่น้อง อ่ะ
ระวังปิวนะ มันเบาระวังปิว
กินไหม
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นห้องห้องก่อนก่อน
โอ้ยเป็นน้ำเจ็บน้ำเย็น นี่แหละอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แฟนมวยขับก็จะไปนู่นไปนี่ด้วย
แทนแท
เชิญเชิญเชิญ
น
พี่ลาดอยู่ไหนอะป๊าวิ่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยลูก
ซื้ออะไรมาจ๊ะเยอะแยะเลย
โอ้ย
ไม่เยอะนะคะซื้อแต่อันนี้อุ้ยบอันนี้บได้แว่น
อืม เราเบิ่งอาการ
สะดวกใครสะดวก
เป็นแบบนั้นเราสู่ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเพิ่นฟังนำเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย
ไปไปตรวจเอ้ยที่จริงก็ไป ไปในคลินิกนี่แหละจ้ะขออนุญาตพูดไทยนะคะ <laughs> อาจจะอาจจะพูดไม่คล่องแต่ก็ขอพูดนะคะ ก็เลยแวะมาหาหลานชายเลย
อ๋อ อุ้ยอุ้ย
จุ๊บจุ๊บอืมมาลูก นี่หมอหมอเขาหมอเขาวาง
โอ้ยระวังเฮ็ดอีจูเด้อ อีจูอีจู
หมอเขาวางยามาให้ จัดยาให้อืม ปวดเอวเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่แบบ กล้ามเนื้อ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนี่นะคะ
เอาไฟออกไปอ่ะ
ก็เลยโล่งสิคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยโล่งเลย คือแบบไปทำงานนี่ก็ไม่ค่อยสบายใจเลย
เนาะเมื่อเมื่อคืนนี่ไปนอนบ่หลับพี่น้องยันเพิ่นว่ายันตายปาลูกปาผัวพุ่น <laughs> เพิ่นเว้าพี่
ดูมันฝาด
โอ้ยอันนี้พี่เขากินแล้ว
น้องเอ้ย
กินแล้วกินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยันตายปาลูกปาผัวพุ่นว่า
อันนี้
อันนี้
ฮอดยานไผมันนะพี่น้องเนาะเว้า
อันนี้ เป็นยาก่อนนอนจ้า มีแต่หลังอาหารน่ะ
ดูดิ
เอามี
เช้ากลางวันเย็น มีแค่นี้ ห้าเนี่ย แค่สี่ถุงนี่ห้าร้อยแปดสิบบาท
อืม
กินหมดนี้ก็หายแล้วเพราะว่าสาธุ
กูถามหมอเขาเลยแพงแล้วนะขายา
เบิ่งอะหลายพอสมควรอยู่
อืม
บอกเขา
อยากให้มันเบิดไวก็ค่อยกินซอย ข้อยก็กินซอยดอก
ได้ด้วยเหรอ
ได้
มันไม่ใช่ขนมนะ
เราต้องช่วยกัน
เออ ไม่เป็นไรเนาะมิลา
ช่วยกันกิน
มาหามาหาหลานเลย
เวลาจะเข้ากล้องถูกไหม
มาหามิลาดเลยตอนเย็นค่อยกลับค่ะ
ยังได้นั่ง เราเข้าเจ้ามานะใด
เอาอันนะบอยแล้วสิมาเอาที่นอนเด้ก็เลยว่าเอ้ออาบอยไปน้ำมาซะ แหวน
บัดเมื่อก็บ่ได้มาส่งแล้วพี่ซีเอา
รอแต่
เอา
รถไป
แต่แรกนะว่าสิ
แต่นั่งแท็กซี่
ซี
แต่แรกว่าสิพากันไปสามล้อสิพากันนั่งสามล้อไปคลินิกว่ะ
เมื่อ ใช
อันนี้ไปคลินิ่กได้นี่
พอดีน้องชายว่าสิเอารถเพิ่นว่าสิเอารถตามอิฐนำว่าสิยืมรถ ยืมนำเจ้ว่า นำน้องเอิร์ธว่า
พี่ชีพี่ชีอ่านว่าไงคลินิกคลินิกหมออะไรอะคะเนี่ย
จะเอารถไปตู้เย็นไปเอาตู้เย็น เลยตู้เย็นเขาเอาไปก่อนเลยเลยแวะมาเอาที่นอนเลยบัดนี้
อ่านภาษาไทยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยนี้
อืมป้าซื้อมาให้กินแซ่บเด้
ไปซื้อดูหนึ่ง
อืม
ตัวรักษาโรคทั่วไปฝากครรภ์เอ็กซเรย์เครื่องหัวใจ
หมอหมอโสอะไรนะคะพี่
ฮะหมอโสพล
อ๋อคลินิกหมอโสพล
พลหมอโสพล
อืมอยู่สาธุประดิษฐ์
หมอโสพล
ไปจากโรคนี้เปล่า
ไม่หายหายดี
หายไปจาก
เล่นมุกเล่นมุก
<laughs>
หายไปจากโลกนี้เปล่าไม่เอา
นี่ยาแก้ปวด
ลูกยังเด็กยังเล็กอยู่
โอ้นี่แม่ง นี่มันจัดยาแรงให้เลยนี่หว่า มันน่าจะหายละสองมิลลิกรัมสองร้อยมิลลิกรัม จัดตัวแรงให้ถึงว่า
ลุงบอยอดขึ้นมาหาหลานเลย
จัดยาดี
อดขึ้นมาหาหลานเลยเนี่ย
ยาดี
ยาดียาดี
ยาดีค่ะดายาหมอสั่งค่ะ
ขึ้นมาหาหลานเลย
ถึงว่ามันแพง
อดขึ้นมาเฮ้อจิจือ
ของถูกไม่มีดีของดีไม่มีถูกคนเลย
จัดของดีให้เลยน่ะอย่างแรง
แนะนำเลยเนาะตามตามตามนี้เลยตาม
เช้า เช้าเที่ยงเย็น
อะไรของพี่นี่เหรอ
อืม
ชื่อคลินิกก็ตามคลิปแหละพี่น้องถ้าว่าแรงงานเนาะทั้งคนลาวเรามาทำงานที่ใกล้เคียงก็เจ็บออดแอดก็ไปหาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
เฮ้ยอะไรคือคือโฆษณาอะไรไม่มีใครอยากได้หรอกไม่มีใครอยากกินหรอก
ถ้าบ่อนใดดีนะโฆษณาให้เลยบ่จำเป็นต้องจ้างต้องวานดอกเนาะบักหำเนาะ
ที่อะไร ตัวอะไรค่อยเย็นลูกเมื่อกี้นี่ฮะ
อ่านั่นแหละ
เอ้าคือปกินคนละลูกเนี่ยเอาซื้อมาให้คนละลูก
บอบอบอ ไปแช่ตู้เย็นไว้
ถ้ากินแล้วดีโฆษณาให้เลยพี่น้องถ้ากินบ่ดีก็บ่โฆษณาพี่น้องเพราะว่าเอฟ
มีกับข้าวอะไรกินเดี๋ยวไปดูเลย
ซี บ่เป็นบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็แฟนคลับก็บ่ทันหลายก็คือแบบผู้สนับสนุนก็บ่ทันมีพี่น้องเอ้ย
มากินแล้ว ไปแล้วจ้ะ ตลาดนัดเนาะ
อ่ารอนัดช่วงบ่าย
ก็มีแต่แต่ถ่ายคลิปตัวเองไปวันๆแล้วก็พอ
ใช่แล้ว
ๆมีปลามีแกงจืดมีพอพอได้อยู่อ่ะยังไม่มีข้าวอยู่เบน
มีแนวลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ชี
กินก่อนไป ข้าวเช้าไม่กินใช่ไหมอันนี้ซัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินกินขนมปังแล้ว
ไก่ก็มี
เออนะซัดชุดนี้ไปก่อนนะเนี่ยชุดนี้กับปลาทั้งหมดเลย
ก็ก็
อืม
แล้วก็เดี๋ยวบ่ายว่าเย็นว่าอีกที
รู้เหตุการณ์ของแม่น้องแว็กก็พี่น้องก็สบายใจขึ้นพี่น้องเพิ่นก็ดิ
เอาเลยเนี่ย เต้มหา
แมน
แต่แรกเพิ่นก็
ข้าวลูกไปเนี่ยเขาไม่กินเนี่ย
คิดไปเองพี่น้องว่าเป็นเป็นโรคไตเนาะพี่น้องทาง
นั่นน่ะชุดนั้น
อืมคิดไป
ฝั่งลาวก็
น่ะให้หมดเลย
เอง
ฝั่งลาวก็คือแบบว่านิ่วหมากไหหลังพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาเที่ยงพอดีนี่หว่ากินด้วยกันเลยก็ได้
แต่ฝั่งลาวเขาจะเรียกเอิ้นว่านิ่วหมากไหหลังแต่ว่าทางไทยจะเป็นโรคไตพี่น้องเพราะว่าแม่น้องแว็กอัน
คิดย้านคิดไปคิดมาคิดย้านเนาะอีกอย่างเราก็อยู่
เนี่ยพอดีแหละ
แม่น
ห่าง
พอดีอ่ะ
ห่างบ้านห่างเมืองห่างพ่อห่างแม่
บ่แม่นยกหนักบ่
เอานั่นมามาอุ่นหม้อนั่นมาอุ่น
อืม ก็บ่ได้ยกนะ
ได้ดีพี่น้อง
อ้าวลืมสบายดี
ได้ดี
สบายดีป่ะลุงบ่ลูก
สบายดี
อ่าสบายดีป่ะลูกไหมลูก
สบายดีบ๊ายบาย
สบายด
สีบายดีป้าลุงก่อนนะ
โอ้ยมันเข้าปากแล้วห้องบ่สบายดี
อืมคนบ่มีหมู่คนไม่มีเพื่อนนี่
อยู่แต่ในห้อง
มาเวฟเลย
คนไม่มีเพื่อนนี่
บ่
ห้องก็
เอาน้ำมาเวฟเลย
บ่บ่อัพกันอันอายุ
อ่ะอยู่แต่ในห้องได้หูนี่
พอดีกินได้พอดีแหละสี่คนนะลองกันตายไปก่อน
อืม
กันตาย
ครับ คร
ข้าว
กันตายไปัก่อนอ้าวแล้วถุงนึงอ่ะปะ
บ
อะไรไปแช่เย็นไว้
อ๋อ
น้ำมันในหม้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ่นนะ
น่ะคืนก็ไป
หม้ออุ่นอ่ะ
มีข่าวดียามมื้อคืนนอนห้องบ่อยากหลับ
ไม่เราเรากินอร่อยแล้วไง
หน้าบูดแต่เช้าๆพู้น
ไปหนาบุนะพี่นะ
เพิ่นละย้าน
เป็นยัง
เอาก็คิด
ย้านหายไปจากโลกนี้ย้านผัวมีใหม่ว่า
พอดีเลย
เธอก็เวอร์ไป
ไปกิน ได้กินพอดีแหละสี่คนสบาย
เธอมีใหม่ฉันไม่ฉันไม่กังวลหรอก
ย้านผัวมีใหม่มันบ่ใช่ปัญหานะผู้ใหม่หามื้อใดก็ได้ แต่ผู้ฮักเราแท้นี่พี่น้องเอ้ยหายากพี่น้อง
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
พูดถึงความรัก
<laughs> พูดถึงเรื่องอะไร
บางคนอยากเจอคนดีๆคนดีๆบ่อึดบ่อยากพี่น้องอยู่ที่ตัวเองเลือก
ไม่แรกแรก แรกแรกๆนะอ่าพี่น้องคือแบบแรกแรกๆอ่ะเปิดคลิปมาปุ๊บคือคล้ายๆแบบเออจิดามาแบบเออนี่ตัวเองเนาะแบบเออไปหาหมอหาหมอนี่คือแบบไม่สบายใจไงพอผลตรวจออกมาเออคือแบบก็โล่งอ่ะเนาะ
โอเคพี่น้องก็
จ้า
โล่งเลยครึ่งพัน
ก็กิน
โล่งเลยครึ่งพัน
กิน กินยงกินยาก็หวังว่าจะหาย
โล่งเลย
หายขาดก็ว่าว่าได้นะพี่น้องเนาะก็จะให้หายขาดบ่ให้เจ็บให้เป็นพี่น้องเอ้ยอีกอย่างก็เราเป็นคนต่าง
อืม ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องมาหาเงินอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมาหาเพื่อว่า หาให้ใช้จ่ายในครอบครัวเลยพี่น้องหาเลี้ยงชีพเจ้าของพี่น้องเอ้ยเฮาพ่อแม่เฮาบ่มีหยังให้พี่น้องก็เพิ่นคลอดเฮาให้ใหญ่เฮามาเลี้ยงเฮามาก็
หาเลี้ยงชีพ ลาวผสมไทยไปเลย <chuckles>
ก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่มีหยังให้ก็ให้นาตะกร้าก็มีพอได้เฮ็ดพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ขาดทางด้านการเงินพี่น้องก็ได้เลยมาหาก็บ่อยากให้เป็นเหตุการณ์เจ็บๆอ่อนๆแน่ๆพี่น้องเอ้ยก็เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเพราะว่าคนฝั่งลาวมาทำงานทางไทยก็หลายคนพี่น้อง
แม่น แม่น
ไหนปลา
ก็เลยเป็นกำลังใจให้กันที่สู้ไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะชาวแรงงานลาวทุกคนเลย
สู้ๆเนาะสู้ๆทุกทุกคนอืม หลายๆคนก็ มีเป้าหมายเดียวกันก็คือหาเงินคือ
แม่น
อืมรู้แล้ว
เก็บเงินเก็บตังค์ส่งบ้านส่งลูกส่งพ่อแม่เนาะ
เลี้ยงครอบครัวพี่น้องสร้างต้นสร้างบ้านสร้างเรือนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
พ่อแม่เพิ่นก็เลี้ยงเรามาก็ก็คือว่าสมควรเติบหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยบุญคุณแม่พ่อแม่คือเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำพี่น้องเอ้ยใส่บาตรร้อยเทื่อยังบ่เท่าป้อนข้าวแม่เทื่อเดียวเพิ่นว่าพี่น้องคำโบราณเพิ่นเว้า
แม่น้องแบกด้าป้อนหลายเทื่อได้พอกับแม่ <chuckles> คือแบบคือแบบนึกออกไหมแบบเออแม่อะไรอย่างเงี้ย
ป้อน
<chuckles> เอาแม่
ป้อนยังบ่ทันวิดบ่ทันวิดบาปอ้าวพี่น้องมาฮอดแล้วก็โอเคพี่น้องสมมาพอควรเนาะพี่น้องเนาะขอบุญขอบ
มาพากวนละ
จ้า
บุญทุก คนเนาะพี่น้องที่เข้ามา
มิลานสบายดีแล้ว
ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะทุก
เป็นแรงกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
คน
สบายด
ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะโอ้หลานชายมันเล่นนำหลานชาย
ี มิลานมาสบายดีแล้ว
มีผู้มีผู้
กินอย่างเดียวผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องจะได้ก็รอผลดูอาการว่ากินยาจะหายขาดบ่พี่น้องถ้าบ่หายขาดก็สิได้ส่งกลับลาวพี่น้องเอ้ย
มิลาน
โอ้ยอย่างเงี้ยต้องหายสิมันไม่เป็นอะไรมากมันแค่เป็นแค่เส้นเอ็นเนี่ยพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพอไปพอมาบาเบนจีแช่งกันแม่น้องได้เลยไม่เอาไม่เอาจบคลิปสบายดี
ไม่ต้องตกใจ